นั่นนะอ๋อมันอยู่ไม่เป็น
สวัสดีครับที่ทองแดงวันนี้ก็ เศรษฐกิจอย่างนี้รัดตัวครับ
ดัดตัว
ก็ไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้านนะ ก็ ถ้าต้มไข่ไม่เป็นก็ไม่ต้องทำอะไรนะพี่แดงนะ
ครับ
เนี่ยตัวเองต้องไม่เป็นนี่นะดูดิ
นี่ อันนี้ผมลองต้มดู
เหลว
ผมอะไฟเกือบไหม้ผมต้มเสร็จแล้วผมก็ไปล้างฝุ่นล้างรถ
บอกให้กะเวลา
ไปล้างเสร็จแล้วก็ลืมไปว่าตั้งหม้อไว้ กลับมาที่เหม็นอะไรเหม็นอะไรอ๋อต้มไข่ไว้
อืม
แต่ว่าผมจะต้มให้น้ำร้อนก่อน ลืมพี่ลืมประจำนะครับไฟไหม้ ตอนนี้จะพูดเรื่องไฟไหม้นะครับ คดีผมไปดูหลายที่พี่ หลายคดีเลย เกิดจากการชาร์จแบตสำรองไว้ในที่นอน
อืม
แบตสำรองเนี่ย
อันเนี้ยลุงต้ม
พอมันร้อนเสร็จเนี่ยครับ
เหลว
มันร้อนเสร็จมันไม่มีประจุประคายเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ไอระบายออก
อืม
ถ้าโทรศัพท์เราเปิดเวลาชาร์จ เปิดหน้าจอไว้หรือบางทีมันมีระบบตัดอย่าง iPhone ใช่ไหม
อืม
แต่ที่ชาร์จแบตสำรองเนี่ย ชาร์จที่นอนนุ่มๆ เป็นตัวนำไฟ พอมันร้อนเสร็จมันขั้วเริ่มละลายไฟเริ่มลุกเนี่ยพี่ตัวเลย
ไม่อร่อย
นะครับฝากบอกทุกท่านหลายคดีเลย ไปนอนกับ มีเคสหนึ่งลูกชาย เรียนหมออยู่ก็เสียบไว้ในที่นอนของตัวเองแล้วไปนอนกับคุณแม่
อืม
มาไฟไหม้ลุกมาดับไม่ทันแต่ก็ดับทันอยู่แต่ว่าเสียหายบ้านเสียหายไปเยอะ
เสียหายไปเยอะอืม
ซะแล้วก็มีหน่วยงานทุกหลายหน่วยงานไฟไหม้เกิดจากการเสียบอะไรที่คาไว้
อืม
ไม่ได้ใช้ก็ปิดซะ
อืม
นะ ควรปิดเพราะว่านานๆแล้วมันจะกินไฟใช่ไหมเชิญพี่แดง
ครับผมครับ
อันนี้ครับ เน้นผักเป็นหลักนะครับผัก หลังบ้านบ้างซื้อมาบ้างน้ำพริกปลาทูเนี่ยปลาทูนี่ยังอยู่นี่น้ำพริกอยู่นี่พี่แดงนะ
ครับครับ
แมนยูก็ถนัดไข่อย่างเดียวมันไม่เจียวไข่ให้แมนยู
เอาไหมไข่ต้มอ่ะ
เอาไหมลูก
ไข่ต้มไหม
นี่ครับวันนี้ เศรษฐกิจรัดตัวเอาใส่เสื้อเก้งอะไรนะ
เอาข้าว
มาบ้านนี้ใส่เสื้อเก้งอะไร เก้งอะไร ให้พี่ทองแดงงานนี้ นี่ทองแดงนี่พี่ทองแดงนี่เป็นอาจารย์สอนชินโจนะ อีกท่านหนึ่ง สอนอังเปาฮิปโปอะไรเงี้ย สอนดีด้วย นักขับไม่ได้แบนนะ ครับพี่เปียกปากน้ำรู้จักไหมกับพี่ทองแดงฝีมือสูสีกัน ก็จะมีคนหนึ่งที่ไม่ยอมกันคือน้าบุ้ง <laughs> น้าบุ้งน้าอุดเนี่ยอยู่แค่นี้2 3 4 คนที่เขาไม่ยอมกัน นี่ถ้าอยากลุงได้ขับรถ คาวาคนนี้เป็นคนแรกเลยนะสนามเนี่ยคนนี้แหละที่น้องแมนยูไปขับอะไปโดนขับ ที่พี่โจเกือบสิ้นชื่อ
สิ้น
สไลด์มาแล้วเสาไฟฟ้าวางข้างๆนี่จำได้คลิปนั้น แต่ก่อนมาบาร์พี่จินโจไปโคกหนองนาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วมันเด็กกระป๋อยเด็กกระป๋อยเลยนะ ทีนี้สิวเริ่มขึ้นเริ่มนิ่ง ป่ะพี่ทองแดง
ครับผม
ทานข้าวทานไข่ ป่ะพี่เอาลองทานให้ผมดู
โอเคครับ <laughs> เอาเลยรออยู่รออยู่
อยู่ครับลูกไปเอาน้ำดิลูกน้ำป่ะ ลูกไปเอามาลูกป่ะ เอาหลอดมาเลยคนละหลอดหลอด
หลอดอยู่ เดี๋ยว โจลูกไปเอาหลอดอยู่หลังตู้เย็นเอามาห่อหนึ่ง
โจไปเอาหลอดไปลูกปะ เอาน้ำมาตอน อันนี้ไข่ครับคุณต้มไข่ไม่เป็นนะครับคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วชีวิตนี้ แค่ใส่น้ำใส่น้ำร้อนก็ต้มเป็นก็คือประมาณโดยทั่วไปร้อนๆเสร็จแล้วก็จุ่มไปประมาณกี่นาทีนะ
ระวังร่วงอ่ะ
ไข่เนี่ยแนะนำควรกินไม่
ยางมะตูม
มะตูมเนี่ยมันให้คุณค่า
ถ้าไข่ไม่แช่เย็นก็ประมาณเนี่ย อันนี้พอดี7 นาที
7 นาทีนะครับร้อนร้อนเสร็จเลยต้มให้ร้อนเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย7 นาทีช่วง
น้ำเย็นเลยใส่เลย
7 นาทีก็คือดับแล้วใช่ไหมแค่ใส่ไข่ไปใช่ไหม
ไม่ น้ำเย็นตั้งแล้วก็เอาไข่ใส่เลย จับเวลา7 นาที
ต้มด้วยให้มันร้อนด้วยไหม
ไม่น้ำไม่ต้องร้อนไง ใส่น้ำแล้วก็ใส่ไข่เลยแล้วก็ตั้งไฟ
7 นาทีตอนไฟร้อนๆไอ้ช่วง7 นาทีนี้คือดับไหมยังไม่ดับ
ยังไม่ดับก็ต้มพอถึง7
เอาโอเค
นาทีก็ถึงไปดับไฟแล้วก็มา
7 นาทีนะ บางคนบอก6บางคนบอก7ก็แล้ว
น้ำ แล้วแต่ไข่แช่ตู้เย็นหรือไม่แช่
อ๋อถ้า
อันนี้ไข่เบอร์2เบอร์ 0
ไข่ แนะนำการซื้อไข่เนี่ยไม่ควรซื้อเบอร์ใหญ่ที่สุดเพราะอะไร
เอาหลอดให้พี่
คุณค่าของอาหารเป็นอะไร
มันเป็นเขาเรียกนะไก่แก่
ไข่แก่
ถ้าเป็นเบอร์เล็กไก่สาว
ใช่ไหมไม่ว่าปลาก็เหมือนกัน ปลาควรซื้อปลาที่กำลัง
แม่เอาน้ำหน่อยคนหนึ่ง
แตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาว ก็กำลังแบบวัยกำลังนั่นไข่ก็เหมือนกันถ้าไปกินไข่แก่ๆสุกใหญ่ๆเบอร์ที่เบอร์ใหญ่ๆคุณค่าของอาหาร
น้ำหน่อยคนหนึ่ง
ส่วนมากก็ใช้เบอร์ 2
เอาหลอดให้หนู
มี
น้อยใช่ไหม
ใช่ครับคุณค่าของอาหารมีคนไข่อะแนะนำบอกเพราะลูกเรียนเก่งทุกคน ลูกเป็นหมอทั้ง2 คน 3 คนมั้ง
บอกให้ซื้อไข่เบอร์
จบสตรีด้วย
ไม่ต้องเบอร์ใหญ่สุดเบอร์รองลงมา
บอกมา
อืม
มันจะได้เป็น
อันนี้กับข้าวครับ
ไก่สาว
แมนยู กินไข่ฟองที่2ครับท่านผู้ชมนี่ จริงๆจะชอบไข่เจียวมากกับมาม่านี่ มาม่าเนี่ยอยากกินเลยถ้าไม่จำเป็นโซเดียม อันตรายระบบไตมากครับ
ไอ้ แม่ยูกินปลากินไม่เป็นอ่ะ
ไม่ยูไม่กินปลาเหรอ
กิน
กินปลาแซลมอนก็กินนะลุงพาไป นี่เก่งอะไร เก่งอะไรลุงอยากรู้เก่งอะไรใส่เสื้อเก่งอะไร เก่งอะไรนะ
กินอะไรไปยักอะไร ทำไม่ออก
โตขึ้นเป็นหนุ่มนะขับมอไซค์ไปนู่นไปนี่ ไปมาต้องโทรเรียกกลับมากินข้าวนะไม่ธรรมดาแล้วครับ เว้นนะเด็กเว้นนะนี่ <laughs> แต่มอไซค์ลุงไม่ห่วงหรอกแต่มอไซค์แมนยูลงล้อเล็กๆลุงห่วงมากเลยเอ็งทำอะไรมันสมดุลกับร่างกายน้ำหนักล้อไปลง ล้อเท่าไหร่นะยางเท่าไหร่นะ ยางมันอยู่
เบอร์200ไม่เล็กนะ
ก็ใหญ่อยู่มันมีเล็กกว่านั้นอีกใช่ไหม อย่าเลยถ้าอยู่ขับอย่าลงล้อเล็กมากเลยลุงเป็นห่วง
เดี๋ยวมันจะแปด
มันแปด รู้จักแปดไหม แบบอยู่ๆก็ล้มเองอ่ะ ภาษาโคราชเขาว่าไงนะที่มันล้มเองอ่ะ ฮะ ที่มันลื่นล้มเองภาษาโคราชว่าไงลี่เขาว่าไงนะ
เหมือนกันนะ
นางรองพูดว่าไง
แปดนะ ลื่นแปดนะ
ลื่นแป๊ด ใช่ไหมไอ้หนู
ไม่รู้
ลื่นแปด
ลื่นถลายภาษาโคราชว่าไง
ไม่รู้
ไม่รู้ โจ
ถลาย
วันนี้ก็
ภาษาโคราชถลาย
พี่ในฐานะที่พี่เป็นอาจารย์สอน ชินโจคนหนึ่งนะครับทุกคนในสนามแพร่กษาไม่ว่าพี่มุมอาจารย์เข้มทุกคนเลยพี่เปียกพี่อะไรมีส่วนผลักดันหมด เสียตรงตรงมอเตอร์เสียแทน ทุกคนเลยพวกพี่หมองพี่เหม่งเนี่ย
ไม่ โจนี่ไม่มีอาจารย์เป็นตายตัวคนใดคนหนึ่งนะ
ก็ ตอนนั้นอาจารย์
คนในสนามคนนักขับในสนาม
สนามแพร่กษาหมด แล้วก็เพิ่งไปเรียนกับอาจารย์ก๊อฟช่วงหลังเนี่ยเองแต่อาจารย์ก๊อฟสอนวิชามาเยอะเหมือนกันก็
สอนโจหมด
บอกพ่อสอนโจเลยนะตอนเนี้ยสอนไม่ว่าแมนยูไม่ว่าชินโจนะ
ใครนะ
สอนเรื่องวินัย
ใครออสนะอย่างงู้นอย่างนี้
นะมอดก็นะพี่นะเป็นได้มอดไอ้มอด
ออส สลายุทธชู
พี่สรายุทธ ไอ้น้องชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะพี่ออส
ออส
ก็วันนี้นะพี่แดงผมจะสอนชินโจกับแมนยูว่า ไม่ว่าการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเรื่องเรียนเรื่องกีฬาเรื่องการทำงาน วินัยนะพี่นะ
ครับ
วินัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยลูก หนูเรียนหนังสือหนูไม่มีวินัยในการอ่านหนังสือไปไม่ได้ หนู ขับรถแล้วหนูไม่มีวินัยในการออกกำลังกายไปไม่ได้ ถามว่าได้ไหมขับได้ แต่เวลาเขาทำอะไรเขาจะเอาคนที่แข็งแรงที่สุดเหมือนนักฟุตบอลต่างประเทศนะพี่นะ
มันอร่อยพี่
ฟิตไม่ถึงนี่ไม่มีสิทธิ์ลงเล่นเลยนะพี่นะ
ครับ
ฟิตไม่ถึงไม่มีสิทธิ์ลงเล่นเลย เพราะเวลาใช้งานเนี่ยบางทีเจ็บไหมไอ้นักกีฬาที่มาเตะให้เวียดนามชื่ออะไรบราซิลชื่ออะไรนะ เวียดนาม
ไม่เคย ได้ดูบอล
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรมันอยู่ ที่นั่นขนาดมันฟิตมันยังเจ็บเลยอ่ะเห็นไหม ตอนลากบอลไป ก็วันนี้ คุณพ่อชินโจสอนแมนยูกับชินโจเรื่องวินัย แล้วก็เรื่องการกินการนอน เราอย่าจับมือถือเยอะถ้าเรา กิน ถ้าเราตอนนอนเราเล่นมือถือเยอะเรานอนน้อยไม่อิ่มร่างกายก็ไม่ไหว
ผักนี้พี่กินเป็นไหม พี่ทองแดง กินเป็นไหม
โอเคไหม เจอกันเร็วๆนี้ที่สนามแพร่กษานะพี่โอเคนะ
พี่ทองแดง พี่ทองแดง
ครับ
กินเป็นไหม
โอเค ผักเขาเรียกผักอะไร
กินเป็นไหม
เป็น
อันนี้เราก็ถ่ายบันทึกไดอารี่ประวัติศาสตร์
กินไปหลายคำแล้ว
เอาเหรอ
นะครับ
เอาไม่เห็นหนูไม่เห็นพี่จับคิดว่ากินไม่เป็น
ไม่ใช่การอะไรนะครับเราไม่ได้
พี่รู้ไหมว่าผัก
มีฐานะการอยู่ที่ดีแต่ว่าเราบันทึกประวัติศาสตร์ตัวเราเองไว้
ไม่รู้เหรอ ผักกูด
ฝรั่งเขาบอกไว้ว่า ถ้าไม่อยากให้คนรุ่นหลังลืมเรานะครับ
มันกินได้ทุกอย่างผัก
ให้ถ่ายภาพถ่ายวีดีโอหรือเขียนเรื่องราวดีๆไว้ให้ลูกให้หลานได้อ่านนะครับ
พอเห็น พี่อางเขา
แม่โจแกะช็อกโกแลตไว้แม่เอาไว้
ทำแต่ผักกิน
คลิปนี้เจอ
ไหน
เพียงแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ